ชี้เป้าแหวนผู้ชาย ดีไซน์สุดเท่ มาพร้อมส่วนลด ห้าร้อย บาทสำหรับออเดอร์โอนจ่ายเท่านั้นสำหรับวงแรก แหวนเพชรแถวขอบซาติน ตัวเรือนทอง จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ แปดพันสี่ร้อย บาท วงที่ สอง แหวนเพชรแถวขอบซาติน ตัวเรือนทองคำขาวจากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ แปดพันสี่ร้อย บาท วงที่ สาม แหวนกิ้งซาตินขอบเงาตัวเรือนทองจากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง เก้าพันสี่ร้อย บาท วงที่ สี่ แหวนกิ้งซาตินขอบเงา ตัวเรือนทองคำขาวจากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง เก้าพันสี่ร้อย บาท วงที่ ห้า แหวนเพชรเดี่ยวซาตินตัวเรือนทองจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท วงที่ หก แหวนเพชรเดี่ยวซาติน ตัวเรือนทองคำขาว จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลย สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง สุขทวี ความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด